หญ้าใหม่เป็นไงบ้างครับผม
สวัสดีครับผม วันนี้ผมเดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะฮะ วันนี้ครับผมไปพบกับพี่โจนะครับ เจ้าของสนามฟุตบอลหญ้าเทียม อุตรดิตถ์ยูไนเต็ดนะฮะ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่โจกันครับ
โอเค
ครับ
โอเคแต่ก็ถือว่าให้มันทำให้ได้ดีที่สุด
ครับ แต่หลังเต่าเดี๋ยวผมจะปรับเสมอหมดเลย เพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลซึมลงแนวก้างปลา
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอุตรดิตถ์ยูไนเต็ดฮะช่วงปลายปีนี้ฮะ
ครับ
เราจะมีการเปลี่ยนหญ้าสนามกลางแจ้งก่อน1สนามนะครับ
เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนครับในจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับแล้วก็รับรองโดยฟีฟ่าด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ก็คิดว่าคนอุตรดิตถ์ก็จะได้เล่นสนามฟุตบอลดีๆช่วงปลายปีนี้นะครับที่อุตรดิตถ์ยูไนเต็ดขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ หญ้าเทียมก็เดินทางมาถึงที่สนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะพอมาถึงแล้วทีมงานก็ปลดสลักนะฮะแล้วก็เปิดตู้ออกมาฮะ นี่ครับหญ้าเทียมที่ใช้กับสนามฟุตบอลหญ้าเทียม อุตรดิตถ์ยูไนเต็ดนะฮะเป็นหญ้าเทียมตัวท็อปเลยนะครับ นะพี่โจบอกว่าจัดเต็มไปเลยนะครับ นะเปลี่ยนหญ้าทั้งทีก็ใช้หญ้าตัวท็อปไปเลยครับเพื่อให้ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้ใช้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่มีคุณภาพนะฮะ แล้วพอยกออกจากตู้เสร็จแล้วก็ทีมงานก็เริ่มปูเลยนะฮะ นะหลายๆท่านก็รอคอยกันมาค่อนข้างนานนะครับ นะอยากเห็นหญ้าเทียมตัวใหม่อยากเห็นนะสนามใหม่ของ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอุตรดิตถ์กันแล้วนะฮะ นี่นะครับ
ก็อยู่นี่แล้ว
ใช่ค่ะ ที่เขาทำใต้หาดต้นคริสต์มาสไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ 8 ปีที่แล้วเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เขาสั่งทำผลิต
ใช่แล้ว
มันไม่ไหวแล้วตอน
หญ้าใหม่เป็นไงบ้างครับผม
แสบตามากครับ
สีสวยไหมสีสวยไหม
สวยมาก
โอ้โห
สวยกว่าหน้าแฟนแม่อีกครับสวยกว่าหน้าแฟนพ่ออีกครับ
โอ้โห รอเล่นได้เลยนะรอเล่นได้เลยเห็นหญ้าแล้วอยากเล่นไหม
อยาก
โอ้โห
อยากให้เขาทำเสร็จวันนี้เลยครับ
โอเค โอ้โห
แล้วเสร็จวันนี้
ขออีกทีสีหญ้าเป็นไงฮะ
แสบตามาก สีสวยสวยกับแฟนพ่ออีกครับ
เยี่ยม
แต่ถ้าบอลไม่ได้อยู่ในเท้ายังไงก็แตะยาวคู่ต่อสู้ก็เป็นต้องมาแย่งไหม หลังจากที่บริษัทติดตั้งหญ้าเทียมเสร็จแล้วนะครับแหมเด็กๆก็ ลงมาซ้อมมาวอร์มกันน่าดูครับแหมและอยากจะสัมผัส บรรยากาศกับสนามฟุตบอลที่เพิ่งเปลี่ยนหญ้าใหม่นะฮะ โอ้เด็กๆนี่มีรอยยิ้มกันเลยทีเดียวฮะ แล้วดูหลายๆท่านนี่นะตื่นตาตื่นใจแล้วก็มีความรู้สึกชื่นชอบครับกับหญ้าตัวใหม่นะครับกับสนามที่เปลี่ยนหญ้าใหม่ด้วยนะฮะ นะก็ดีใจกับเด็กๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือมีโอกาสได้มาใช้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอุตรดิตถ์ยูไนเต็ดนะฮะ ลองเข้ามาสัมผัสบรรยากาศกับหญ้าตัวใหม่นะครับแล้วก็สนามที่เปลี่ยนหญ้าใหม่นะครับ นะมาลองดูครับว่านะการปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นอย่างไรนะฮะ นะติชมแล้วก็มี feedback กลับมาได้นะครับสำหรับผู้ที่มาใช้บริการนะฮะแล้วสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่โจนะฮะ ได้ไว้วางใจแล้วก็ใช้บริการกับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมโดยบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตแอนด์คอนสตรักชั่นนะฮะ ได้มีส่วนร่วมนะครับในการเปลี่ยนหญ้าในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ